ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ การออกกำลังกายสำหรับ ผู้อาวุโสกันนะครับ หมายถึงผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้ว ปกติเนี่ย ถ้าออกกำลังกายเนี่ยส่วนมากเขาก็จะแบบ วิ่งใช่ไหมครับ หรือว่า เดิน ซึ่งปกติเนี่ยการเดินเนี่ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมัน ไม่แข็งแรงพอ เพราะการเดินเนี่ยมันมันมันไม่ได้เพิ่มกล้ามเนื้อได้มาก เท่าไหร่ ดังนั้นผมจะแนะนำวิธีที่ว่าจะทำให้ เอ่อเราสามารถที่จะ มีเสริมกล้ามเนื้อเราเนี่ยให้แข็งแรงขึ้น เพราะถ้ากล้ามเนื้อเราอ่อนแอเนี่ย เวลาการเดินหรือการอะไรทรงตัวเนี่ยมันจะไม่ดี แล้วก็จะทำให้หกล้ม เมื่อหกล้มเนี่ยเราก็จะบาดเจ็บได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเลือกวิธีการก็คือว่าวิ่งเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ข้อเข่าหรือว่าอะไรของเราเนี่ย มันบาดเจ็บได้ง่ายใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็มาแนะนำวิธีที่ว่าสำหรับผู้อาวุโสเนี่ย เอ่อ สามารถที่จะออกกำลังกายเพิ่ม กล้ามเนื้อให้กับตัวเองได้นะครับ ก็จะทำให้เอ่อ แข็งแรงขึ้น แล้วก็ เกิดอุบัติเหตุได้ยากนะครับ โอกาสเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันน้อย เพราะว่ามันมีกล้ามเนื้อที่จะช่วยพยุง ในการทรงตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลื่นล้มอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะ ก็จะช่วยได้เยอะ ซึ่งจะมีอยู่สามท่านะครับ ท่าแรกที่ผมแนะนำก็คือการออกกำลังกายที่ไหล่กับแขนก่อนนะครับ ท่าแรกเนี่ยก็คือจะใช้ผนังในการ ช่วย เอ่อเหมือนกับท่าวิดพื้นเนี่ยแต่ว่าเราใช้ยืนกับผนังอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นผนังตรงๆผนังบ้านที่ไหนก็ได้นะครับ อันดับแรกเราก็ยืนประมาณสัก ฝ่ามือนึงเนี่ยให้ให้ให้แขนไม่ใช่ฝ่ามือคือประมาณแขนนึงนะฮะยืนห่างประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ พยุงนะครับ อย่าให้เกินหัวไหล่ของเราตรงนี้นะครับ ก็ประมาณออกห่างนิดหน่อย นะครับท่าแรกแล้วเราก็ก้มเข้าไป โดยที่เอาหน้าเนี่ยชิดกับผนัง นะครับ ชิดผนังอย่างนี้นะครับ ชิดเอาไว้ เสร็จแล้วก็ ดันออกมา ช้าๆนะครับ ค่อยๆทำเพราะว่าเราจะได้เกร็งแขนของเราด้วยไง นะฮะ ถ้าเราทำเร็วๆเนี่ย แขนมันจะไม่ได้เกร็ง แล้วมันก็ไม่มันก็ไม่ได้ออกแรง จะไม่ค่อยได้ผล อย่างนี้เราเกร็งแขนค่อยๆทำนะครับ อืม ทำไปเรื่อยๆ เท่าที่เราทำได้ นะครับ อืม ถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะได้ แรงที่แขนของเรานะครับ ช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ เพิ่ม ไหล่หน้าอกเราให้กางให้กว้างขึ้น นะครับ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิม อย่างนี้เราก็จะรู้สึกว่าได้ที่ ไหล่หน้าอก สาม สี่ ห้านะครับโอเค ท่าที่สองนะครับเป็นท่าสควอต ครับเออสควอตก็คือ เราเหมือนกับเรานั่งเก้าอี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ลุกขึ้น อย่างนี้ นะครับมือเนี่ย ไว้ที่หน้าอกอย่างนี้ ค่อยๆค่อยๆทำนะครับ ทำเท่าที่เราทำได้ ตอนแรกเนี่ยเรายื่น ยื่นก้นเราลงไป เหมือนเรานั่งเก้าอี้ครับ อย่างนี้ นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าปวด หรือว่าอะไรก็ให้หยุดเลยนะครับ แต่ถ้ายังทำได้ก็ให้เราทำทำช้าๆค่อยๆลุกขึ้น มันจะได้เกร็ง กล้ามที่น่อง ที่ต้นขาของเรา นะครับอย่าทำเร็ว ไม่ใช่ลุกเร็วๆนะ ไม่ใช่อย่างนี้ครับ นะลุกช้าๆลงช้าๆค่อยลุกขึ้นช้าๆนะครับ เริ่มทำ ครับ ท่าที่สองเนี่ย มันก็จะทำให้เรา ได้กล้ามเนื้อที่ส่วนขา ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ของเรานะครับ โอเคนี่ก็เป็น ท่าที่สองนะครับ ท่านี้เราสามารถสลับ ใช้น้ำหนักก็ได้ถ้าเรามีดัมเบลนะครับ เราก็จับอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำเหมือนกัน นี่สำหรับคนที่แบบว่า เริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ดัมเบลเนี่ย ช่วยเพิ่มน้ำหนัก เนี่ยแต่ละท่าเนี่ยต้องทำอย่างน้อยๆเนี่ย สักประมาณ สองหรือสามครั้งครับ เสร็จแล้วก็ แต่ละอาทิตย์เนี่ยก็ทำแค่สองวันก็พอนะครับ สามนะครับ ก็คือให้นั่งที่เก้าอี้ อย่างนี้ ตัวตรงนะครับ แล้วก็ ยกขาขึ้น วางไว้ตรงนี้ ยกขาขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ เกร็งขาไว้นะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็อีกสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำสลับกันอย่างเงี้ยสามครั้งนะครับ โอเค ท่านก็จะได้กล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้น ร่างกายสุขภาพดีขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้เรามีอายุยืนขึ้น เพราะเราไม่หกล้มไม่บาดเจ็บง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ เอาไปใช้แล้วก็ทำตามนะครับ วิธีนี้ง่ายๆนะครับ